ฤดูร้อนเริ่มขึ้นแล้วในประเทศเยอรมัน ชาวเยอรมันจะเริ่มออกจากบ้านหลังจากการเก็บตัวที่แสนเบื่อหน่ายในช่วงฤดูหนาว และนี่ก็เป็นอีกเมืองที่น่ารักเมืองหนึ่งที่อยู่ทางตอนใต้ในรัฐบาวาเรีย เมืองนี้ชื่อว่า Riedenburg อาคารเล็กๆน่ารักที่มีเสน่ห์ ตั้งอยู่เงียบๆริมฝั่งแม่น้ำ ใครขี้เกียจเดินก็อาจจะนั่งเรือชมวิว เหนื่อยก็แวะพักดื่มน้ำชาและเค้กสักชิ้น ถ้าเบื่อกับการชมเมืองแล้ว ขับรถขึ้นไปบนเนินเขาอีกประมาณ หนึ่งจุดสอง กิโล มีทั้งพิพิธภัณฑ์เหยี่ยวและโชว์เหยี่ยว ที่ทุกคนมาเมืองนี้แล้วไม่ควรพลาด Riedenburg unseen ในเยอรมัน